สวัสดีครับ ผมนายการ์เด้นคนมักเลาะมาแล้วครับ วันนี้ อยู่ที่ทำงานครับบ่ได้เลาะไปไส พอดี ขอดเวลากินข้าวเที่ยงก็เลย หาแนวกิน ผมมีแนวกินครับน้องนุ่งก็ซื้อมาฝากเขาว่าเป็นตาแซ่บ มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกว่าสันเบิ่งนี่ครับแดงจึงครึ่งนี่ มาม่าเกาหลี ก็เลยลอง เอามากินเบิ่งว่ามันสิเผ็ดคือเขาว่าบ่ นี่ครับช่วง <laughs> ช่วงปลายเดือน ช่วงปลายเดือนที่กินนักไปทั้งมาม่าจักหน่อย แล้วมาเบิ่งว่ามันสิเผ็ดบ่ครับรสชาติของ เคยได้ยังอ่ะ มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลี โอ้ซองหนึ่งก็บ่แม่นน้อยบาทเด้ ตอนได้บาทไปเบิ่งเอาในร้านสะดวกซื้อเบิดบ่อยาก นี่ครับเบิ่งเอาหน้าตามันแดงจึ้งครึ่งสิล่ะครับ เดี๋ยวสิ นี่ครับ สิลองกินเบิ่งว่ามัน เป็นจังได ขั้นตอนบ่ต้องมาเฮ็ดให้เบิ่งดอกนะครับเนาะเพราะว่าก็คือมาม่าทั่วไปก็ลวกนั่นล่ะ ลวกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเขา สิลองเบิ่งว่ามันสิเผ็ดบ่เผ็ดแต่ว่าหน้าตาเป็นตาเผ็ดอีหลี หน้าตาเป็นตาเผ็ดโอ้เส้นแดงจึ้งครึ่งเลยวะ <coughs> อยู่ที่ทำงานครับโอ้ กินเข้าปากไอเลย อืม พ่อได้ตัวละ โอ้ สมัครเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ เห็นก็เขียนไว้ข้างซองมันว่าเผ็ดมากว่าท่านว่า ขอโทษเผ็ดแท้ตัวเนี่ยลองมึงพี่น้องเห็นเขาว่า มันเผ็ดกันแล้วลองเบิ่งที่จริงจะความเป็นคนกินเผ็ดที่กันแล้ว อืม อืม เผ็ดอีหลีครับแบบเผ็ดเป็นของเขาว่าน่ะ
ห้องนี้เนาะห้องซักเล่นเนาะ
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
เล่นอยู่ปั๊มเนี่ย
เอาผักใส่ปากกัน
ไม่เขาบอกเอาแน่
รักษาการพ่อคุ้มสิ
บอกกูว่าเป็นพี่นาวะ
เส้นใหญ่นี่นะ <laughs> อาศัยช่วงรักษาการนี่แหละ อยากเส้นใหญ่พูดได้ก็เส้นเลย <laughs> โอ้ ของแท้ตัวนี้เผ็ด
คือเถอะ
ฮะ
คือเถอะ
เผ็ดหรือ
นี่ก็เห็นเลย
มึงลองเบิ่งหัวสีแดงเขาเขียนว่าเผ็ดมาก
เอ้าจะกินเมื่อวันก่อนเนี่ยซื้อมาเนี่ยคู่กับเนี่ย เนี่ย
อืมใส่
แบบเนี่ยจะเป็นห่อสีแดงของนี่กัน
มันห่อสีแดง
แมน
ห่อเป็นลูกกระเด็นมาก่อนที่น่ะ
แมน นี่ซื้อมาเอาสีดำเนี่ยสีดำนี่คือกัน
มันบ่เผ็ดคือพริกพริกบ้านเฮาดอกครับแต่ว่ามันเผ็ดออกฮ้อนๆคอ
มันสี มันเผ็ดหมาล่า
เออ เผ็ดออกฮ้อนๆคอ
ว่าเผ็ดต่อ
อืม
หนาไปยังแดง
ยังไงอยู่ ทีมงานเจ้า ที่กินมันก็บ่เผ็ดครับ
หน่าดิ
ก็จะมาสามารถจะมาหน้าใส่ตัวนี้
เอาหน้าไหมเนี่ย
เอาน้ำที่จะขวดหน่อยมาให้นะน้ำไม่เหยือกโอ้ มันห่อนข้อครับมันบ่เผ็ดแต่มันห่อนข้อ แค่แต่คนน้อยทั้งหลังตู้เย็นล่ะ เบื้องปากของเราครับแดงครึ่ง กินมาม่าพวกนี้มันต้องมีผ้าเศษ ไว้เถอะข้างน้ำมือกระดาษทิชชู่
เสียจังเสีย
ผ้ากระดาษเช็ดปาก
เอาน้ำแข็ง
เอาไว้เล่าหน่อย โอ้แทงคิวให้ไร โอ้มันของเหรียญตัวนี้ก็ได้แทง
สายอ่อน
มันสายอ่อนเนี่ย
ติด เราเตือนท่านแล้วท่านทำอะไร
อ่า ลองลองมึงเด้อพี่น้อง
ถ้าไม่ได้กินเส้นผักกูให้หนักกว่านี้
เส้นนั่นก็
เส้นสีดำนะ
ลองมึงมาท่านเห็นอยู่เอามากินนั่นนะมึงรุ่น
เดี๋ยวจะหาเพราะว่าแต่ก่อนซื้ออยู่ของโลตัส ถึงเนี้ยเทศบาลแบบนี้
อืม น้องว่าเส้นสีดำสีเพชรคนนี้แต่อยากลองดู เดี๋ยวมันได้ ไหนมาเสียงลองมึง เส้นเบิดแล้วบัดนี้แล้วก็ มุนเดี๋ยวซ่อนสดได้บัดนี้ รสชาติโอเคอยู่ แต่ว่าเผ็ด ฝนตกมา สามสี่มื้อแล้วครับ เราไปใช้กันบ่ได้ฝนตก มาเด้อพี่น้อง ที่ว่าบ่เอิ้น ช่วงเที่ยงๆ เงินเดือนอยู่กับฉันถึงวันที่ห้า แต่มาม่าอยู่กับฉันตลอดเดือนเขาว่า อืม สาใจอีเหลือแค่สาใจ น้องเอ้ย โอ้น้ำตาแตก หายเลยบัด คำสุดท้าย โอ้ เผ็ดสะใจเลย ก็บ่ได้มักเผ็ด คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง สุดท้ายเนี่ยงาม เกี่ยงครับ เกี่ยงมาไล่ ว้า โอ้ ให้เลยบัด ว่ามันให้น้องเพชร ขี้มูกย่อย อ้าย โอ้ได้การเลย ในเที่ยงมื้อนี้ ครับพี่น้องครับ เออ แล้วเที่ยงแล้ว กับฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อในช่องของการ์เด้นคนมักเลาะ โอ้ อ่า คลิปหน้าสิได้หยังมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก็คอยติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้กับผมนายการ์เด้น ขอเอาลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ